สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ lab วิจัย Zen Innovation ค่ะ และด้านหน้าของกิ่งตรงนี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์คอร์พลัสสูตรใหม่ล่าสุดค่ะ LCQ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าสูตรตำรับคอร์พลัสนี้นะคะ ผ่านการวิจัยคิดค้นภายใต้แลบมาตรฐานระดับสากล Zen Innovation ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 17025 ค่ะแลบวิจัยของเรานะคะ พร้อมด้วยเรื่องของทีมวิจัย เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าโรงงานของเราและแลบวิจัยของเรานะคะ คว้ารางวัลตัวของนวัตกรรมระดับนานาชาติเนี่ยมามากกว่า 10 รางวัล แน่นอนค่ะว่าการันตีถึงเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิภาพของสูตรตำรับได้เป็นอย่างดีแน่นอน นอกจากนี้นะคะ ตัวโรงงานเซนไบโอเทคนะคะที่ผลิตตัวของคอร์พลัสตัวนี้เนี่ยยังเป็นโรงงานมาตรฐานระดับสากลอีกด้วยค่ะ ที่ผ่านการรับรองไม่ว่าจะเป็น GMP Codex HACCP และก็รวมถึงมาตรฐาน ISO ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าการันตีในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยได้อย่าง 100% ค่ะ ถัดมานะคะกิ่งอยากจะมาเจาะลึกค่ะ ถึงตัวของสูตรตำรับคอร์พลัสโดยเฉพาะในสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรใหม่ค่ะ ที่เราออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับวัย 45 ขึ้นไปเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ เพราะในสูตรนี้นะคะจะประกอบด้วยสรรพคุณนะคะที่โดดเด่นทั้ง 3 ประการค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของผิวพรรณค่ะ เรื่องที่2นะคะก็คือเรื่องของสายตาค่ะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาและส่วนที่ 3 ค่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็ข้อต่อค่ะ เรียกได้ง่ายว่าทั้งผิวกระดูกแล้วก็สายตานะคะ ตอบโจทย์ในคนที่อยากที่จะดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าในวัยสูงอายุ หรือว่าวัยกลางคนแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะกิ่งอยากจะมาเจาะลึกให้เห็นภาพให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงความโดดเด่นของสารสกัดในสูตรนะคะ เริ่มต้นด้วยเรื่องของผิวพรรณเลย ในสูตรตำรับนี้นะคะ เลือกใช้คอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนนะคะที่มีขนาดเล็กกว่า 280 ดอลตัน และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและนำไปใช้งานได้เป็นอย่างดี ซึ่งคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะประกอบด้วยคอลลาเจน type ที่ 1 และ type ที่ 3 ค่ะ ซึ่งมีอยู่ในผิวหนังของเราเป็นจำนวนมาก จึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจน แล้วก็ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นเนียนนุ่มได้เป็นอย่างดี แต่ยังไม่หมดค่ะในสูตรนี้นะคะ ยังประกอบด้วยโคเอนไซม์ Q10 จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีส่วนสำคัญมากๆในเรื่องของเกี่ยวกับริ้วรอยนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นแล้วก็รวมถึงเปล่งปลั่งของผิวพรรณด้วย แต่ในสูตรนี้นะคะยังประกอบด้วยสารสกัดที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัย ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่น หรือว่าสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศส และก็ยังรวมถึงช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี UV เพราะในสูตรนี้นะคะมีสารสกัดจากส้ม citrus aurantium สารสกัดจากโรสแมรี่ แล้วก็ยังรวมถึงสารสกัดจากมะเขือเทศอีกด้วยค่ะ ในส่วนของดวงตานั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าใช้สารสกัดนะคะที่โดดเด่นมากๆ นั่นก็คือสารสกัดตัวของลูทีนที่สกัดมาจากดอกดาวเรืองค่ะ ซึ่งลูทีนตัวนี้นะคะจะเป็นสารแบบรูปแบบพิเศษค่ะ ที่เป็นนวัตกรรมนะคะ ให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ในร่างกายได้อย่างทันที และแน่นอนค่ะว่าลูทีนและซีแซนทินนะคะ เป็นสารที่มีความสำคัญมากๆ ที่อยู่ที่ในจอตาของเรานะคะ ที่บริเวณการรับภาพนะคะ หรือที่เรียกว่าจอประสาทตาเนาะซึ่งหน้าที่ของลูทีนและซีแซนทินนะคะ มีหน้าที่ทั้งช่วยในเรื่องของการมองเห็น มีหน้าที่ในเรื่องของการปกป้องนะคะ จอตาหรือว่าตัวของกระจกตาของเรานะคะ ไม่ให้ถูกทำร้ายจากพวกรังสี UV แล้วก็รวมรังสี blue ray ด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีส่วนช่วยส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของการมองเห็นให้ดีมากยิ่งขึ้นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของกระดูกค่ะ ในสูตรนี้นะคะต้องบอกว่าครบถ้วนมาก เพราะในสูตรนี้นอกจากจะมีแคลเซียมรูปแบบใหม่แล้วเนี่ยยังประกอบด้วยคอลลาเจน type 2 ค่ะ ซึ่งคอลลาเจน type 2 นี้นะคะจะเป็นตัวที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในร่างกายของเราค่ะ ซึ่งพบมากตามพวกในส่วนของน้ำตามข้อต่อค่ะ ดังนั้นนะคะการทานคอลลาเจน type 2 เสริมเนี่ยจึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการส่งเสริมนะคะพวกปัญหานะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และในสูตรนี้ค่ะยังประกอบด้วยสารอาหารอื่น ๆ อีกนะคะ ที่มีส่วนช่วยเกี่ยวกับระบบกระดูก แล้วก็เรื่องของข้อต่อ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวของซิงค์สารสกัดจากตัวของวิตามินซีแล้วก็รวมถึงวิตามินดีด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่านี่แค่คร่าวๆนะคะ ของสรรพคุณที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณเรื่องของสายตา แล้วก็รวมถึงข้อต่อแล้วก็กระดูกทำให้สูตรคอลลาพลัส LCQ สูตรใหม่นี้นะคะ ตอบโจทย์วัยอายุ 45 ปีขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ